สวัสดีค่ะ Bagspace ที วี วันนี้นะคะ เราจะมาตามหาผู้โชคดีสำหรับโปรโมชั่น five Day Special ของเรากันค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ซื้อสินค้าตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไปค่ะ หรือว่าลูกค้าเก่านะคะที่มีคะแนนสะสมอยู่แล้ว สามารถนำคะแนน เก้าพัน คะแนนมารับ หนึ่ง สิทธิ์ในการลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษของเราในครั้งนี้กันค่ะสำหรับของรางวัลนะคะนั่นก็คือเก้าอี้รอบกองไฟทำมาจากหนัง Full-Grain นะคะ มูลค่า ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะสำหรับรายชื่อผู้มีสิทธิ์จับรางวัลในวันนี้นะคะ มีดังนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวหนูจะเป็นคนจับฉลากสำหรับผู้โชคดีวันแรกของเรานะคะ ในนี้จะเป็น ซี เอ็ม ซี นะคะ จะมีสีดำแล้วก็สีแดงนะคะ เดี๋ยวหนูจะจับสีดำหนึ่งอันแล้วก็สีแดงหนึ่งอันนะคะ สีดำนะคะได้แล้ว แล้วก็ สี แดง อันนี้ละกันสีแดง โอเคค่ะ สีดำนะคะเป็นเลขในแนวตั้งนะคะ เดี๋ยวจะแกะก่อนเลย เป็นเลข เลขในแนวตั้งสีดำเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งค่ะ เลขหนึ่งโอเค ส่วนสีแดงเลขในแนวนอนนะคะ เป็นเลข เลขหนึ่งเหมือนกันค่ะ หนึ่งกับหนึ่งนะคะ นั่นก็คือคุณ คุณปิปิโยรสค่ะ ดีใจด้วยนะคะ เดี๋ยวทางเราจะโทรติดต่อกลับไปให้มารับของรางวัลนะคะสำหรับโปรโมชั่นของเรานะคะยังมีอยู่ต่อเนื่องค่ะ อีก สี่ วันก็คือสิ้นสุดสิ้นสุดวันสุดท้ายคือวันที่ สอง กุมภาค่ะ แล้วก็จะประกาศผลผู้โชคดีในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ค่ะสำหรับผู้ใดที่สนใจอยากจะร่วมสนุกกับเรานะคะ กับโปรโมชั่น five Day Special นะคะ ก็สามารถติดตามรายละเอียดหรือว่าจะดูข้อมูลกระเป๋าใน ดับเบิลยู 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 ดอท bagspace ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือว่าจะโทรมาสอบถามข้อมูลกันก็ได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ นะคะสำหรับวันนี้การจับฉลากผู้โชคดีก็หมดลงแล้วค่ะ เดี๋ยวติดตามผู้โชคดีคนต่อไปได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ